สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/3ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการสอนออนไลน์ประจำวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นะคะ คลิปนี้เราจะเรียนกันเรื่องคำที่ใช้ทอนางมณโฑนะคะ ตัวรื้อ แล้วก็ตัวรือนั่นเองนะคะจำได้ใช่ไหมเอ่ยนะคะ ตัวรึตัวรือ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราออกเสียงว่ารึแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะออกเสียงว่ารือแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะใช้ใบงานนะคะ เป็นใบงานนะคะนักเรียน เราจะเรียนเพิ่มเติมกันนะ ใบงานชิ้นนี้นะคะจะเป็นใบงานที่ต่อจากเรื่องคำที่มีตัวอักษรและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะ ที่นักเรียนส่งครูมาแล้วนะคะก็จะเป็นชุดเดียวกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูหน้าตาใบงานนะคะจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเพิ่มเติมจากเรื่องจากในหนังสือภาษาพาทีกันนะคะ ใบงานเนี่ยก็จะเป็นหลักภาษาเพิ่มเติมที่ครูจะสอนเพิ่มให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีเนื้อหาที่ได้เรียนเนื้อหาที่ลึกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะนะคะ ดูคำสั่งนะคะ จงเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ขีดถูกหน้าคำอ่านที่ถูกต้อง แล้วฝึกอ่านออกเสียงด้านซ้ายนี้จะมีคำให้มานะคะ แล้วเรามาดูด้านขวานะคะ จะมีให้เลือกคำอ่านอยู่2ชุดนะคะ ชุดที่1ชุดที่1กับ2นะคะ คำไหนอ่านถูกให้ขีดถูกหน้าคำนั้นนะเดี๋ยววันนี้ครูจะใช้ปากกานะคะ เขียนให้นักเรียนนะคะ คำนี้นะคะ คำแรกมือมันอาจจะลากไม่ค่อยไปนะเดี๋ยวนักเรียนดูนะคะ ครูจะพยายามเขียนให้นะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่ามนทานะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามครูนะคะ มนทานะคะ อ่านว่ามนทานั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็มาดูด้านขวานะคะ คำแรกมนทา อันนี้มนดา ซึ่งคำที่ถูกก็คือมนทาตัวนี้นะคะ ต่อไปคำที่สองคำนี้นะคะ เราอ่านว่าจันทานนะ จันทาน อ่านว่าทานนะ ตอนนี้ทออานอทานแบบนี้นะคะ แปลว่าลายมือไม่สวยนะคะ <laughs> ปากกาเขียนยากนะคะ ต่ำช้านั่นเองนะคะ เป็นวรรณะของอินเดียนะคะ ต่ำช้าจันทาเนี่ยจะโดนดูถูกเหยียดหยามที่สุดนะคะ จันทานนะคะ ไม่ใช่จันนทานนะคะ แล้วก็เติมตอบอันแรกต่อไปคำที่สามข้อที่สามนะคะคำนี้อ่านว่า บันดุนักเรียนเคยได้ยินไหมคำว่าบันดุ บันดุหมายถึงขาวนะคะ หรือว่าเหลืองหรือถ้าเป็นคำนาม จะแปลว่า ช้างเผือกก็ได้นะคะคำนี้อาจจะยากนิดนึง นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถ้าไปเจออ่านว่าบันดุก็แล้วกันนะคะ อย่าอ่านว่าบันทุนะคะ ซึ่งคำตอบก็จะเป็นคำแรกอีกแล้ว ต่อไปข้อที่สี่อ่านว่า อ่านว่าอะไรเอ่ยนักเรียน อ่านว่าบันเทาะหรือบันเดาะ คำนี้อ่านว่าบัน เดาะนะคะ อ่านเป็นดอเด็กนะคะ บันเดาะนะคะ บันเดาะหมายถึง บันเดาะอ่านี้คำแรกบันเทาะเราไม่เอานะคะ เราก็มาเอาอันที่ถูกอันนี้ค่ะ บันเดาะหมายถึง กะเทยนะคะกะเทย ต่อไป ข้อที่ห้าค่ะ คำนี้อ่านว่า กุนทีนะคะ อ่านว่าทีนะคำนี้กุนทีกุนทีนี่นี่นี่อันนี้กุลนดีไม่ใช่ เอาคำนี้นะคะ กุนทีแปลว่า อันนี้เพิ่มเติมไปให้นะคะ แปลว่าหม้อน้ำนักเรียนอาจจะเขียนเพิ่มเติมจำไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะ ต่อไปข้อที่หกนะคะคำนี้นักเรียนน่าจะรู้จักใช่ไหม เคยได้ยินหรือเปล่านะคะ อะดูอยู่ตรงนี้ อ่านว่า ทันทสถานตรงนี้ออกเสียง เป็นทอทหารนะคะทะ ทันทสถาน ทันทสถาน อันนี้ทันนสถานไม่ใช่ ต้องเลือกคำแรกนะคะ ทันทสถานแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่านักเรียนน่าจะรู้จักหรือเปล่า ถ้าใครไม่รู้จักก็รู้จักนะคะคำนี้แปลว่า เรือนจำนั่นเองนะคะ เรือนจำเรือนจำ ต่อไปข้อที่7คำนี้อ่านว่า บัณฑิตนะคะ บัณฑิต บัณฑิตก็คือผู้ที่มีความรู้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่บัณฑิตนะคำนี้ค่ะ บัณฑิต ต่อไปคำนี้รู้จักหรือเปล่า นะคะ ยากไหมคำนี้ไม่ได้อ่านว่ามนทบนะบอกให้เลยตัวนี้ทอมนโททอรามนโทเนี่ยเอาหาย ปากกาหายนะคะแต่อ่านเป็นดอเด็กค่ะ เราอ่านว่าดบค่ะคำนี้อ่านว่ามนดบค่ะมณฑป นะคะมณฑปก็คือยอดเรือนขนาดใหญ่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมณฑปต่อไป มณโทมนโทนะคะ ไม่ใช่มนโดนะคำนี้มนโท ต่อไปคำนี้อ่านว่ามนทนนะคะมนทน ไม่ใช่มนดนนะนักเรียนก็ ขีดถูกแบบนี้นะคะนี่คำเหล่านี้นะคะ ก็ลองให้ผ่านหูผ่านตาออกเสียงให้ผ่านหูผ่านตานะคะ ต่อไปนักเรียนไปเจอจะได้อ่านออกเสียงถูกว่าจริงๆแล้วต้องอ่านเป็น ทอเสียงทอหรือว่าเสียงดอนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ หน้าถัดไปเลยนะคะ ให้คำสั่งคือให้ทำเครื่องหมายขีดถูกหน้าคำอ่านที่ถูกต้องและฝึกอ่านออกเสียงเหมือนคล้ายๆเหมือนเมื่อกี้นะคะคำนี้ ตัวรึใช่ไหม ตัวรึคำนี้ออกเสียงว่า ริดนะคะ ออกเสียงว่าริด ต่อไปคำนี้อ่านว่าฤดูค่ะ ฤดูคำที่สองต่อไปคำนี้อ่านว่าณฤเบศนะคะณฤเบศนะคะ ไม่ใช่ณริเบศณฤเบศโอเคคำที่สองต่อไปคำนี้อ่านว่า กฤตยา นะคะ กฤตยากฤตนะคะ ไม่ใช่กฤตนะสระอินะคะ ต่อไปคำนี้เป็นชื่อเดือนเลย เดือนนี้อ่านว่า พฤศใช่ไหมคะ พฤศจิกายนนะคะ ไม่ใช่พฤกนะ พฤศพฤศนะ พอเราอืดว่าพฤศแบบนี้นะคะ พฤศจิกายน ข้อที่6นะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร เจอประจำเลย เกษตร ทฤษฎีนะคะ ไม่ใช่ทิศฤดีนะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเป็นทฤษฎีนะคะ ทฤษฎีใหม่ เกษตรทฤษฎีใหม่ ต่อไปคำนี้อ่านว่านี่ตัวรือใช่ไหม เราก็ต้องออกเสียงว่า ฤาษีนะคะ ฤาษีไม่ใช่ราศีนะ ต่อไปคำนี้ ตัวฤเราก็ต้องออกเสียงว่า ฤาษีคำนี้อ่านว่าพฤกษานะคะ ไม่ใช่พฤษนะ พฤกษา พฤกษาแปลว่าต้นไม้นั่นเองนะคะ อังกฤษนะไม่ใช่อังกฤษนะนี่ไม่ใช่นะ อังกฤษแบบนี้ ต่อไป หน้าที่เป็นหมีภูนะคะ คำสั่งคือจงเขียนคำอ่าน จากคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้พร้อมทั้งฝึกอ่านออกเสียง เขาให้คำมา ด้านซ้ายแล้วเราต้องมาเขียนคำอ่านด้านขวามือคำแรกอ่านว่า ราชบัณฑิตนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะคะ ราชบัณฑิตเขียนคำอ่าน อุ้ย เดี๋ยว อันนี้รอเรือนะคะนักเรียน มันจะค่อนข้างเขียนยากนิดนึง ราช แล้วก็ขีดนะคะ ราช บัณฑิตนะ นักเรียนดูออกไหมตรงนี้รอเรือนะคะราชบัณฑิตต่อไป คำที่สองอ่านว่า ณฤคหิตนั่นเองนะคะรู้จักไหมณฤคหิตเดี๋ยวครูเขียน คำอ่านให้ก่อนนะคะณ ฤคหิต ณฤคหิตก็คือเครื่องหมายอันเนี้ย เหมือนเราจะเขียนสระอำใช่ปะเครื่องหมายหยาดน้ำค้างอะค่ะสระอำมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมนฤคหิตก็คือตัวเนี้ยตัวกลมๆด้านบนอะค่ะตัวเนี้ยนะคะนฤคหิตต่อไปคำที่สามอ่านว่า ฤกษ์นะคะนักเรียนฤกษ์ฤกษ์งามยามดีฤกษ์ นักเรียนลายมือครูมัน อาจจะดูไม่สวยนิดนึงนะคะว่าครูเขียนด้วยปากกาตัวนี้นะคะต่อไปคำนี้อ่านว่า ปฐมฤกษ์นะคะ ปฐม มะ ฤกษ์นะคะ ต่อไปคำที่ห้านี้เจอบ่อยแล้วเมื่อกี้นะคะอ่านว่า บัณฑิต โอเค ทันไหมน่าจะทันนะคะถ้าไม่ทันนักเรียนกดวิดีโอพอสนะคะต่อไป คำที่หกอ่านว่าอะไรแล้วเมื่อกี้เจอแล้วใช่ไหมคะ บันเดาะ บันเดาะ ต่อไป หฤทัยนะคะ หฤทัยแปลว่าอะไรใจใช่ไหมคะต่อไปกัลละปะ พฤกษ์นะคะดูนะ การ ละ ปะ พฤกษ์นะคะแบบนี้นะ กัลปะพฤกษ์ นะคะ อ่านออกนะ โอเค ต่อไป คำที่9อ่านว่า ฤา ษีนะคะ ฤาษี ต่อไปคำนี้อ่านว่า กฤษณานะคะ เป็นชื่อไม้ชนิดหนึ่งนะคะ กฤษณา กฤษ ณา โอเคนะคะ พออ่านได้นะคะนักเรียน ต่อไป ทีนี้กลับกันบ้างนะคะ หลังจากที่เราเขียนคำอ่านไปแล้วนะคะ อันนี้หน้านี้เขาจะให้เรา เขียนคำที่ถูกต้องนะคะ โดยที่เขาให้คำอ่านมาแล้วเรามาเขียนคำนะคะดูไม่ยากนะคะ คำแรกอังกฤษเดี๋ยวเขียนตามครูเลยนะคะ เราก็เขียนคำ อังกฤษนะคะ เหมือนวิชาภาษาอังกฤษอะค่ะ อย่างนี้แหละ ต่อไปคำที่สอง กัลปะพฤกษ์นะคะ เมื่อกี้นั่นเอง ข้อเมื่อกี้แหละ ก็เอามาเขียน กัน กัลปะ พฤกษ์ เป็นชื่อ ต้นไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ต่อไปราชบัณฑิต เมื่อกี้เหมือนเจอแล้วนะข้างหน้าคำนี้ ราช บัณฑิต ต่อไปปฐมฤกษ์ อันนี้ก็เจอแล้วเมื่อกี้เขียนกลับไปกลับมานะคะ ปฐมฤกษ์ ตรงนี้อ่านออกเสียงมะ ไม่ต้องมอมาแล้ว ได้ไหม ได้นะคะ นักเรียนลายมือครู ปฐมฤกษ์ ต่อไป ฤดูกาล ตัวฤเนาะ ฤดู กาล โอเคนะคะ ต่อไป ทัณฑสถาน เมื่อกี้เจอแล้ว แปลว่าเรือนจำใช่ไหมคะ ทัน นอนเนนนะคะ ทัน แล้วก็ทะ แล้วก็ส ถานแบบนี้นะคะ ต่อไป จันทาน อันนี้ก็เจอแล้วคำนี้ จออะ ใครถ้าใครเขียนไม่ถูกนักเรียนเปิดไปดูด้านหน้า เมื่อกี้ไปงานด้านหน้านะคะ มันจะมีคำเหล่านี้ซ้ำอยู่นะคะ ได้นะนะคะ อ่านออกนะคะ ต่อไป มนดบ อันนี้ก็เจอแล้ว เขียนกลับไปกลับมากันอยู่นะคะ ถ้าเขียนไม่ถูก เปิดไปดูนะคะ เราอ่านว่ามนดบ แต่เหมือนเราเขียน ทอมนโทแบบนี้ มนทบนะคะ มนดบ มนดบ ต่อไปมนโท อันนี้ก็เจอแล้ว มน โท ต่อไปฤทธิ์ ฤทธิ์ โอเค ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้ คำสั่งนำคำที่กำหนดให้มาเติมในช่องว่างให้ได้ใจความสมบูรณ์ นะคะ มีคำว่าพฤติกรรมคฤหาสน์ พฤษภาคม วิกฤต แล้วก็นฤคหิต เมื่อกี้นฤคหิตก็คือ ตรงนี้กลมๆนะคะเวลาเราเขียนสระอำอะตรงนี้นี่นั่นคำเนี้ย ไอ้กลมๆนะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่งมาดูค่ะ เศรษฐกิจของประเทศไทยกำลังอยู่ในขั้นพฤติกรรมขั้นคฤหาสน์พฤษภาคมวิกฤตนฤคหิต เศรษฐกิจของไทยมันไม่ดีอะค่ะ ก็คือขั้นวิกฤตนั่นเอง เราก็เอามาเติมนะ วิกฤต ต่อไปคนรวยมักจะสร้างจุดๆหลังใหญ่โตอะไรเอ่ยที่อยู่อาศัยนะคะ เราเรียกว่า คฤหาสน์ คฤหาสน์นี่คืออะไรที่หลังใหญ่มากอะนะคะเราเรียกว่าคฤหาสน์ใหญ่กว่าบ้านปกติ คฤหาสน์ ต่อไปเครื่องไม้นี่กลมๆเหมือนที่บอกเมื่อกี้เรียกว่าหยาดน้ำค้างหรือ นี่ค่ะนะฤคหิตนะคะ แล้วก็มาเติม นะฤค หิตต่อไป วันที่หนึ่งเดือนจุดๆของทุกปีเป็นวันแรงงานแห่งชาติเดือนอะไร ในนี้มีเดือนอยู่ก็คือคำว่า พฤษภาคมนั่นเองนะคะ วันที่1พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะ พฤษภาคม ต่อไปชายคนนั้นมีจุดๆที่น่าสงสัย เขายืนทำลับๆล่อๆอยู่หน้าบ้าน มีอะไรน่าสงสัยคะ มี พฤติกรรมนั่นเองนะคะ พฤติกรรมที่น่าสงสัยต่อไป คำสั่งนะคะ ขึ้น คำสั่งก็คือ เขียนด้านล่างด้านล่างนะคะ หน้าเดียวกันด้านล่าง จงเขียนคำอ่านจาก จงเขียนคำจากคำอ่านลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เขาให้คำอ่านมาแล้วนะคะ นี่คำอ่าน เราเอาคำอ่านนี้มาเขียนเป็นคำ นะ วัน ขอโทษค่ะ เดือนที่5ของปีคือเดือนพฤษภาคม เราก็เอาชื่อเดือนเขียนลงไปนะคะ พฤษภา คม ต่อไปประเทศไทยมี3ฤดู เมื่อกี้ก็เจอแล้วนะคะ ต่อไปดาวฤกษ์ ที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดคือดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงสว่างอยู่ในตัวเองใช่ไหมคะ โลกของเราไม่ใช่ดาวฤกษ์ โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ นะคะ ดาวฤกษ์ ต่อไป ฤาษีเป็นผู้มีฤทธิเดช ฤาษีเขาเอา ฤาษีนะคะ ไม่ใช่ฤาษี เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนตัวนี้ หางยาว สระอาหางยาวลงไป ต่อไป กรีฑาเป็นกีฬาประเภทหนึ่ง กรี พลังมณโฑตรงนี้นะคะ โอเค ต่อไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้อยากให้นักเรียนลองทดสอบตัวเองนะคะ ทำแบบทดสอบนะคะ 10 ข้อนะคะ ดูว่านักเรียน ทำได้หรือเปล่านะคะ ถ้าคำไหนไม่ได้นะคะ เราเซิร์ชใน Google ก็ได้นะคะ แล้วก็ทำมานะคะ เดี๋ยวครูจะ เฉลยให้ นะคะ แต่ว่านักเรียนทำมาก่อน นะคะ มีอยู่10ข้อนะคะ ลองดูนะ โอเค สำหรับคลิป นี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ